สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ที่เราจะได้มาพบกันนะคะ กับช่วงเวลาของรายการ Zoom Idol นะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสค่ะ มารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ของไอดอลต่างๆ ที่มากันหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ พบกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 น.ถึง 17 น. 30 น.โดยประมาณค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ไหนกันอย่างไรบ้างนะคะ เตรียมตัวที่จะสั่งสมบุญนะคะ อย่าง ยิ่งยวดกันเลยหรือเปล่าเนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาในปีนี้นะคะ ก็ส่งข้อความกันมาทักทายกันมาได้ค่ะ ทั้งในส่วนของนะคะ ทักทายสมาชิกในห้องสาธุชนทั่วไปนะคะ รวมไปถึงภาคนครหลวงต่างๆค่ะ และก็สมาชิกในสำนักสื่อ DMC ด้วยนะคะ วันนี้ที่มาพบกันนะคะ ต้องบอกว่า รายการ Zoom Idol นี้นะคะ ก็จะทำให้ทุกท่าน ที่มีโอกาสค่ะ มาศึกษาเรื่องราวของไอดอลหลากหลายวงการอาชีพนี่นะคะนำสิ่งต่างๆดีๆที่ไอดอลเราได้มีโอกาสมาแชร์นำไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ โดยการที่นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาดำเนินชีวิตและชีวิตประสบกับความสุขและความสำเร็จได้ค่ะ สมาชิกซูมทุกท่านคะ เรื่องของการให้ทานนั้นเป็นเรื่องของความชุ่มเย็น ผู้ที่ให้ทานอยู่เสมอค่ะ ย่อมเป็นผู้ที่มีจิตใจผ่องใสเยือกเย็น อันหนึ่งผลบุญจากการให้ทานจะสะสมอยู่ในใจของเรานะคะทำให้มีอำนาจ มีพลัง สามารถดึงดูดทรัพย์ได้ค่ะ ถ้าใครสั่งสมการให้และก็การเสียสละมากเนี่ยนะคะ จะมีพลังดึงดูดทรัพย์มาก ถ้าใครมีใจที่ตระหนี่มีความโลภมาก จะมีพลังดึงดูดทรัพย์น้อยค่ะ โบราณท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่าคนที่ทำทานมามากจะทำให้รวยนะคะ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทรงยกย่องในเรื่องของการให้ทานค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของมหาปูชนียาจารย์แล้ว จนทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำให้เป็นคนที่รักในการทำทาน รักษาศีล และก็รักในการปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยวดขึ้นไปอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ Zoom Idol ของเราก็อยู่ในซูมกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณนัตตี้ ณัฐติยาสุวรรณเนกธุรกิจส่วนตัวด้านอาหารเสริมและอาหารสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่นัตตี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะ ต้องสอบถามเลยนะคะว่าในส่วนของอาหารเสริมสุขภาพเนี่ยนะคะ กินแล้วมันจะดียังไงต่อสุขภาพบ้างคะ ตอนนี้ดูจาก หุ่นของพี่นัตตี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็นี่หน้าตาผ่องใสอ่อนกว่าวัยเลยนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆอาหารเสริมก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะคะ คือแต่ว่าจริงๆถ้าเริ่มจริงๆเนี่ยก็ต้องเริ่มจากอาหารที่เรารับประทานนะคะ
อืม
คืออาหารเนี่ยถ้าเรารับประทานอาหารเป็นยาได้นะคะก่อนหน้านี้นะก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องแต่ความอร่อยนะคะแต่หลังจากที่ศึกษาแล้วเนี่ยก็รู้ว่า
อืม
อาหารเนี่ยสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องรับประทานทุกวัน
อืม
ที่นัดก็จะทานทั้งอาหารที่ดีช่วยแล้วก็อาหารเสริมที่บำรุงสุขภาพด้วยอะค่ะ
อืม อืมนะคะ
ค่ะ
จึง
มันก็เลยเป็นส่วนประกอบกันนะคะ
ทำให้สดใสแบบนี้เลยนะคะแต่ต้องสอบถามถึงในเรื่องของตัวตนก่อนดีกว่าก่อนที่จะได้มีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายค่ะพี่นัทเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นมีความสุขหรือว่าดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าเข้าวัดเนี่ยตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่5ขวบอะค่ะปี 2519 ทำให้รู้อายุ <laughs> นะคะตอนนั้นเนี่ยคุณแม่อ่านหนังสือเดินไปสู่ความสุขนะคะแล้วก็พออ่านจบแล้วเนี่ยก็ประทับใจแล้วก็ชวนคุณพ่อกันแล้วก็ลูกๆทั้ง3เนี่ยเข้ามาที่วัดอะค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็เป็นเด็กเนาะก็ติดการ์ตูนแต่คุณแม่ก็มีกุศโลบายเนาะก็
อืม ค่ะ
คือให้เงินเรียกว่าเหมือนกระจ้างมาวัดนะคะให้เงินเวลามาวัดเนี่ยให้เงินมากกว่าที่ไปโรงเรียนไปกินขนมแล้วก็เลย
อืม
มาแล้วก็พอมาก็ได้ซึมซับอะค่ะ
ค่ะ
ได้ซึมซับคือหลายๆอย่างจากที่วัด คือมาทุกอาทิตย์อะเนาะแล้วก็คือ
อืม
นัทเนี่ยพี่นัทจะเป็นเด็กที่เป็นเหมือน มีคำถามจะเป็นเด็กที่มีคำถามตลอดเวลาตั้งแต่เด็กนะคะเหมือนเจ้าหนูจำไม่ก็คือ
ค่ะ อืม
จะ start with why ตั้งแต่เด็กก็จะถามคุณแม่ตลอดว่าทำไมต้องมาวัดคุณแม่ทำ
ค่ะ
ที่วัดก็มีอาหารแจกอยู่แล้วทำไมต้องแม่ต้องทำปิ่นโต มาวัดอีกอะไรอย่างเงี้ยคือจะถามทุกอย่าง จนได้รู้อะค่ะตอนหลังว่าแม่สอนให้เราทำทานตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม
สิ่งที่คุณแม่ได้ก็คือได้จากครูบาอาจารย์นะคะได้จากคุณยายได้จากหลวงพ่อ
อืม
ก็เลยทำให้ซึมซับตอนหลังก็มีโอกาส มาวัดเด็กๆก็ มาเป็นอาสาสมัครนะคะ
อืมเลย
เริ่มตั้งแต่แจกข้าวสมัยก่อนก็แจกข้าวที่อาคารยามาตอนนั้นคุณยายยังอยู่นะคะคุณยายก็
อ๋อ ค่ะ
จะดูแลเรื่องอาหารเนี่ยให้สาธุชนเนี่ยคือท่านจะออกมาดูแลเองเลยนะคะจัดการตอนนั้นยังเป็นจานสังกะสีอยู่ที่อาคารยามาตอนนั้นศาลาที่นั่งสมาธิเนี่ยก็คือจะเป็นศาลาจาตุมเนาะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ ครอบครัวของนัทเนี่ยก็จะ มาปูเสื่อกันหลังศาลาจาตุม แล้วนัทก็จะไปเตรียมช่วยอาสาสมัครตักข้าวเนี่ยใส่จานสังกะสีแล้วก็วางเรียงตอนนั้นจะเป
อืม็
นตู้สแตนเลสอะค่ะวางเรียงแล้วก็
โอ้
พอหลังจากที่ เพลปุ๊บเนี่ยสาธุชนก็จะมาตักมาหยิบจานสังกะสีไปทานข้าวอะค่ะ
ค่ะ
คุณยายก็จะมาดูแลเองเลยอะทุกอย่างก็คือจะต้องเป็นระเบียบแล้วก็เตรียมภัตตาหารอย่างสะอาดให้สาธุชน
อืม
เราก็ซึมซับคุณธรรมของครูบาอาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
อืม
คือเห็นมาตลอด
ตอนนั้นเราได้เรื่องอะไรบ้างคะตอนเด็กๆที่เรารู้สึกว่าเราได้เลยจากการที่มาเป็นอาสาสมัครตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ คือ ต้องบอกว่าเราเห็นถึงความเสียสละของครูบาอาจารย์เนี่ย คือตั้งแต่วันแรกที่ยังจำความได้ที่มาวัดเนี่ยเห็นท่านทำเป็นตัวอย่างให้ดู
อืม
แล้วทั้งคุณยายทั้งหลวงพ่อทั้งสองเนาะ คือ ตั้งแต่มาวัดจำได้เลยตั้งแต่มาที่ศาลาจาตุมเนี่ย ท่านก็จะตอนเช้าหลวงพ่อก็จะนำนั่งสมาธินะหลวงพ่อธรรมะพอตอนบ่ายก็จะเป็นหลวงพ่อทัตตะเนาะท่านก็เทศตอนนั้นก็เทศตั้งแต่มงคล38อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยรู้ว่าโอ้โหท่าน คือท่านนำนั่งเนี่ยมาตลอดคิดดูว่าตั้งแต่นั้นมาวัดจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่รู้กี่พันครั้งอ่ะน่าจะเป็นหมื่นครั้งมั้งอย่างเวลาที่เราฟัง
อืม
เสียงนำนั่งหลวงพ่อที่ท่านบอกว่าหลับตาเบาๆเนาะ ทำใจสบายๆคือท่านก็เทศอย่างเงี้ยมาตลอดเลย
อืม
ท่านมีความ เสียสละแล้วก็ความเมตตา กับลูกๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาตลอดคือเราเห็นท่านทำอย่างเงี้ย มาตลอดแล้วก็ อย่างคุณยายเนี่ยท่านก็จะเสียสละมากๆนะคะแล้วก็ รักความเป็นระเบียบความสะอาด
อืม ค่ะ
คือแม้กระทั่งว่าการจัดเรียงอะไรเงี้ยท่านก็จะมาดูแลเองเลยซึ่งเราก็เห็นมาตลอดเข้าห้องน้ำตั้งแต่เด็กตั้งแต่5 ขวบห้องน้ำสะอาดยังไงปัจจุบันก็ยังสะอาดอย่างนั้น
อืม อืม
ก็เลยรู้ว่าคือสิ่งที่เราซึมซับอะค่ะคือคุณความดีของท่าน ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยปกติเนี่ยเราต้องเห็นเนอะแล้วเราถึงจะเชื่อ
ค่ะ
แต่นัทเนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เห็นมา40กว่าปี ตอนหลังเนี่ยคือเราพอหลวงพ่อพูดปุ๊บเราเชื่อเลยเพราะเราเห็นมาตลอดไงคะ
อืม
เห็นแล้วก็สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดหรือท่านดำริอะไรอะ สิ่งนั้นจะเป็นจริงอย่างตอนนั้นเนี่ยศาลาจาตุมเนี่ยจุคนได้400กว่าคน
เป็นจริง อืม ค่ะ
ท่านบอกว่าอนาคตจะต้องมีคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย
โอ้ ค่ะ
คือเหมือนกับเฮ้ยเราจะเป็นไปได้หรออะไรเงี้ยสุดท้ายก็เป็นจริงๆอะค่ะตอนนี้มีจนเป็นถึงเป็นล้านแล้วเพราะนั้นเนี่ยแต่ก่อนต้องเห็นถึงเชื่อเดี๋ยวนี้พอท่านพูดปุ๊บเนี่ยเราเชื่อเลย
ค่ะ เออ เพราะเราเห็นมานานแล้ว
เพราะว่าใช่เพราะเราเห็นมาตลอดแล้วสิ่งที่ท่านพูดก็จะเป็นจริงทุกเรื่อง
อืมและเห็นที่บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะคะตั้งแต่เข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีอาการป่วยแล้วได้มีโอกาสมาเรียนรู้ในเรื่องของศีลห้าตรงนี้เป็นยังไงคะพี่นัท
ค่ะ คือเด็กๆเนี่ยเป็นคือเด็กๆเนี่ยจริงๆเนี่ยป่วยจนแทบจะ เอาชีวิตไม่รอดคือเป็นโรคหอบแล้วก็เป็นหนักมากอะค่ะ เป็นตั้งแต่เด็กเลยจำได้ว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องพาไป
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยไปห้องฉุกเฉินแล้วก็เขาก็จะไปพ่นยาเนี่ยขยายหลอดลมเนี่ยตลอดเลยแทบจะทุกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
2-3 วัน แล้วตอนนั้นเนี่ยแบบคือด้วยความที่แม่อยากให้ลูกหายเนาะศาสตร์ไหนอะไรเงี้ยก็ทำมาทุกอย่างแต่ก็ไม่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็คือมาเนี่ยแหละ ทำทานต่อเนื่องแล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะคะแล้วก็จะปล่อยปลาถวายภัตตาหารเนี่ยมาตลอดตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
นะคะแล้วก็ มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่จุดเปลี่ยนก็คือนั้นมีโอกาสได้มากับคุณยายนะคะแล้วจำได้ว่าตอนนั้นคุณยายท่านก็จับมือนะแล้วท่านก็บอกว่า ขอให้หายป่วยนะลูกนะก็กลับเรียนท่านนะเนาะว่า
อืม
คุณยายค่ะลูกเป็นหอบอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าขอให้หายป่วยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนัทก็
อืม
ปล่อยปลาเนาะทำทานตลอดแล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็หายเลยไม่น่าเชื่อว่า
ค่ะ อืม
คือหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้เราก็งงๆนะคะแต่เราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันเป็น อานุภาพของบุญแล้วก็ความเมตตาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นะของท่านจริงๆอะค่ะ
อืม อืมประกอบกับสิ่งที่เราทำนั่นก็คือการให้ชีวิตสัตว์เป็นทานตาม
ใช่ค่ะ
คำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าถ้าเราอยากมีอายุขัยที่ยืนยาวเนี่ยหายเจ็บหายป่วยหายไข้เราก็ต้องให้ชีวิตเขาตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่นัทได้มีโอกาสมาเรียนรู้แล้วหลังจากนั้นพอตอนเด็กๆจนเข้าวัดมาจนกระทั่งโตเนี่ยนะคะมีเรื่องราวของการทำงานหรือว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างคะพี่นัท
ใช่ค่ะ ใช่ คือเนื่องจากว่านัดเข้าวัดตั้งแต่เด็กเนาะเราก็จะซึมซับเอาคำสอนของทั้งคุณยายทั้งหลวงพ่อเนี่ยแล้วก็เอามาปฏิบัติเราก็จะทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยค่ะคือต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยทำแบบเราสนุกด้วยเนาะแล้วเราก็มีหมู่คณะที่ทำงานเป็นทีมเวิร์ก
อืม
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจริงๆวัดเนี่ยจะมีงานวันอาทิตย์เนาะแต่วันศุกร์เนี่ยจะมาแล้วแล้วก็จะมาค้างวัดตอนนั้นก็จะไม่ได้นอนสบายนะนอนรวมกันในห้องอะไรเงี้ยในรั้วสังกะสีแต่ด้วยความที่
ค่ะ
เราช่วยงานแล้วเราสนุกอะค่ะ แล้วก็มันก็ปลื้มในบุญเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยพอจบมาปุ๊บเนี่ยก็ได้งานที่ดีจำได้ว่าไปสมัครงานตอนนั้นสมัครงาน10กว่าแห่งเนี่ยเราก็ได้หมดทุกที่เลยจนเราเลือกเอาบริษัท ที่ดีที่สุดเนาะแล้วตอนหลังก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานบริษัทยาค่ะ
อืม
ก็ทำให้รายได้ดี ก็คือเป็น retail ยาเนาะ
ค่ะ
ก็รายได้ดีแล้วก็มีเวลา เพราะเวลาทำบุญเนี่ยก็จะอธิษฐานจิตว่าขอให้มีรายได้ได้งานที่รายได้ดีแล้วก็มีเวลาในการสร้างบารมี
อืม
คือตอนนั้นเป็นเซลล์เนาะเขาก็ดูแต่ยอดขาย พอเรา performance เซลล์เราดีปุ๊บแล้วก็แวบมาวัดก็จะมาทำบุญถวายภัตตาหาร
อืม
ตลอดนะคะต่อเนื่องคือเป็นคนชอบถวายภัตตาหารเนาะก็จะมาตลอดเลยแล้ว
อืม
ก็ดีอะค่ะก็ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือถ้าเทียบกับเพื่อนในที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยบางคนเขาก็เก่งกว่าเราเนาะ
ค่ะ
จบมหาวิทยาลัยก็จบ ที่มีชื่อกว่าเราบางคนจบปริญญาโทด้วยซ้ำแต่นะจบแค่ปริญญาตรีเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอดูรายได้แล้วเนี่ยเรากลับรายได้ดีกว่าเขา
อืม อืม
ซึ่งนั้นก็เชื่อว่าเป็นผลของบุญที่เราได้ทำอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือรักในการทำแทนเมื่อสักครู่นี้ที่พี่นัตตี้บอกว่ารักในการถวายภัตตาหารต้องเข้าเรื่องนี้เลยเพราะว่าจะเห็นบรรยากาศที่พี่นัตตี้ได้มีโอกาสพา กลุ่มนะคะได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญ ตลอดเลยตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการทำทานเพราะว่ารักในการทำทานมากๆเลย
คือจริงๆเนี่ย นัดได้ฟัง จริงๆตอนนั้น นัดได้อ่านคำสอนหลวงปู่ด้วยคือนัดเป็นคนชอบอ่านนะเนาะแล้วก็ คือศึกษาจากเรื่องราวของหลวงปู่ปากน้ำเนาะ คือนัดประทับใจที่ตอนนั้นที่ว่าท่านไปเรียนอะไปเรียนตอนนั้นท่านไปศึกษาบาลีแล้วก็ที่ว่า ไปบิณฑบาตแล้วก็ไม่ได้ภัตตาหารเลยมา2
อืม
วันไม่ได้อาหารเลย2 วันแต่ว่าท่านก็ยังสละ
อืม
มีหมาแม่ลูกอ่อนเนาะที่ผอมโซท่านก็ยังสละกล้วย
อืม
ให้ผลหนึ่งแล้วก็ข้าว
อืม
แบ่งให้ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าโห คือขนาดท่านเนี่ยไม่ได้ฉันน่ะ อดฉันมาตั้ง2 วันก็ยังเสียสละแล้วคำคำหนึ่งที่ท่านบอกว่า คือถ้าเกิดว่าท่าน ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ฉันแล้วท่านเกิด มรณภาพไปเนี่ยคือคนเนี่ยจะได้รู้ว่า เราต้องใส่บาตรพระนะเราต้องทำทานนะอายุพระศาสนาพระถึงจะมีชีวิตอยู่ได้นะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
คือหูครูบาอาจารย์เราหลวงพ่อหลวงปู่ท่านคิดขนาดเนี้ยนะคะแล้วนัดก็ศึกษาว่าเอ้ย คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มจากทานเนาะแม้ทั้งสัมมาทิฏฐิ10
อืม
อย่างข้อแรกก็คือทานเนาะหรือว่า หลักในการ ธรรมะหลัก3หลักใหญ่ก็คือทานศีลภาวนา
ค่ะ
เพราะนั้นนัทก็คิดว่าชาตินี้มันไม่ได้รวยเนาะบางคนเนี่ยหลายๆคนคิดว่าเราต้องรวยก่อนเราถึงจะทำทานได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่นั้นมีความรู้สึกว่าเราจะต้องประกอบเหตุก่อนเหมือนที่หลวงปู่บอกว่าประกอบเหตุสังเกตผลทนเถิดประเสริฐนะ
อืม
เราต้องประกอบเหตุก่อนนะก็เลยเริ่มให้จากพาคุณแม่คุณแม่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นัทได้ทำทานต่อเนื่องด้วยเพราะว่านัทเห็นท่านตั้งแต่ที่นัทเกิดมาเนี่ย
อืม ค่ะ
จนที่ทั้งนั้นที่ท่านลาโลกเนี่ยนัทยังไม่เคยเห็นวันไหนที่ท่าน ไม่ทำทานเลยอยู่บ้านท่านก็ใส่บาตรทุกวัน
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งตอนที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็ให้ลูกๆนิมนต์พระมาแล้วก็ใส่บาตรบนเตียง
อืม
จนถึงวาระสุดท้ายอะค่ะ แล้วท่านก็จะปลื้มในทานที่ท่านให้จะไม่เคยไปเปรียบเทียบกับใครเลย
อืม
แล้วก็คือมีความรู้สึกว่า ต้นแบบคุณแม่เป็นต้นแบบนัทก็เลยทำสร้างเป็นกลุ่มกระปุกบุญขึ้นมาตอนแรกเราก็อยากให้คุณแม่เนี่ย ได้ทำทานแล้วก็มีชีวิตที่ตอนนั้นคุณแม่ป่วยคุณแม่ล้มสะโพกหักเนาะแล้วก็
ค่ะ อืม
เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นทีนี้ คุณหมอเนี่ยบอกว่าคุณแม่จะมีอายุหยุดอยู่ได้ไม่เกินปีครึ่งอะค่ะ
อืม
ค่ะนัทก็เลยตอนนั้นว่านัทอยู่แถวนนท์ทีนี้นัทคิดว่านัทอยากให้แม่ได้ มาถวายภัตตาหารก่อนที่แม่จะสมมติว่าแม่ต้องมีอายุไม่ยืนอย่างเงี้ยแล้วแม่ต้องไปจริงๆอะค่ะอยากให้แม่ ได้ทำทานอย่างต่อเนื่องทุกวัน
ค่ะ
นัทก็เลยย้ายมาอยู่ใกล้ๆวัดซึ่งตอนนั้นคุณแม่ก็เกรงใจลูกเพราะนั้นตอนนั้นก็ต้องผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเงี้ยเนาะแต่ทีนี้ก็เลยมองว่า
อืม
ถ้าเรามาอยู่จริงๆเนี่ยคุณแม่ก็ต้องมานะก็เลยมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย นัดมาเช่าคอนโดแล้วก็จองล่วงหน้าไว้แล้วสุดท้ายคุณแม่ก็ต้องมา
อืม
พอคุณแม่มาคุณแม่ก็ปลื้มก็เข็นรถพาคุณแม่ไปถวายภัตตาหารพระตามไซต์อะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีพระ30รูป50รูปบ้าง เราก็ทำตามอัตภาพเนาะที่เรามีแต่เป็นของที่ประณีตอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเป็นของแพงแต่ว่าเป็นของที่เราทำด้วยใจจัดหาด้วยใจ
อื ม
แล้วพอทำคุณแม่ก็ปลื้ม
ค่ะ
แล้วก็จะมีเพื่อนที่รักในการให้เหมือนเราเนี่ยก็มาร่วมกันร่วมบุญกันเราก็เลยตั้งเป็นกลุ่มกระปุกบุญขึ้นมา
อืม
สุดท้ายเนี่ย คุณแม่ก็มีชีวิตอยู่ได้ถึง11ปีจากที่หมอบอกว่าแม่จะมีอายุแค่ประมาณปีครึ่งไม่เกิน2 ปีอะค่ะ
โอ้โฮ ผลแห่งการให้ทานมันสามารถที่จะต่ออายุ
ค่ะ
ได้เลยแบบเห็นๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้ว ท่านก็จะคือคุณแม่เนี่ยก็จะปลื้มเวลาทำทานแล้ว คืออย่างคุณแม่เนี่ยขนาดนัดพาไปถวายภัตตาหารทุกวันเวลาที่คุณแม่ไปหอฉันเนี่ยคุณแม่ก็จะไปหยอดตู้
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็จะหยอดตู้แล้วก็แม้กระทั่งไปเข้าห้องน้ำเวลาไปเราพาคุณแม่ไปปล่อยปลาเนาะไปที่วัดอื่นอย่างเงี้ย
อืม
คุณแม่จะหยอดตู้ทุกครั้งเลยแล้วก็ถามว่าคุณแม่หยอดตู้เนี่ยเพราะอะไรอะไรเงี้ยคุณแม่บอกว่า เราต้องชำระหนี้สงฆ์เวลาเราไปเข้าห้องน้ำเราก็ใช้น้ำวัดเนาะ
อืม
ไม่งั้นเราจะเป็นหนี้
อืม
เราจะเป็นหนี้วัดเราจะเป็นหนี้พระศาสนาคุณแม่เขาจะทำเป็นต้นแบบให้ดูอะค่ะตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยยึดถือปฏิบัติตามท่านมาตลอด
อืม
ค่ะ
ตรงนี้มันมีความสุขยังไงคะพี่นัตตี้การให้ทานเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้คิดว่าการให้ทานมันจะมีประโยชน์เนาะบางคนที่เขายังไม่ได้เข้าใจ แต่สำหรับพี่นัตตี้มีความเข้าใจแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงสำหรับตัวพี่นัตตี้คะ
คือสำหรับนั้นเองเนี่ยคือตอนนี้มันติดเป็นนิสัยเลยเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนวันไหนเราไม่ได้ ตื่นมาเราต้องแปรงฟันเนาะ คือเราจะคิดเลยว่าเอ๊ะวันนี้จะถวายอะไรพระอย่างวันนี้ก็ไปถวายเย็นตาโฟมานะคะก็บุญมาฝากทุกท่าน
อืม
ก็คือจะ
สาธุ
คือให้แล้วเรามีความสุขอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่จำเป็นจะต้อง รอให้เรามีทรัพย์เยอะแต่เรามีทรัพย์ขนาดนี้แหละเราก็แบ่งทรัพย์เนาะตามหลักคำสอนของพระเจ้าเนี่ยแบ่งเป็นส่วนๆแล้วนั้นมีความรู้สึกว่า
อืม
ทุกครั้งที่เราให้เนี่ยเหมือนกับ เราช่วย เราได้ตอบแทนคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ เราได้ทำตาม หลวงปู่ที่หลวงปู่สอนเนาะเรื่องการให้ทาน แล้วเราก็จะมีความสุขเหมือน เราได้ต่ออายุพระศาสนาค่ะ
อืม
คือทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราก็ปลื้มเนาะแล้ว ยิ่งตอนนี้คืออยู่ในยุคโควิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
นัทก็ยิ่งรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้กำลังใจเหมือนกับ อย่างตอนนี้นัทก็มีไปเลี้ยงอุบาสิกาด้วยไปเลี้ยงอุบาสกอะไรเงี้ยคือนัทมีความรู้สึกว่าในช่วง วิกฤตแบบเนี้ย เราต้องเป็นกำลังใจให้กันและกัน คือเราต่างก็ประสบปัญหาเนาะแต่เราก็มองว่า
ค่ะ
ทรัพย์น้อยๆของเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีคุณค่าแล้วเราทำแล้วเราก็มีความสุขอะค่ะ
มันมีความสุข คือไม่ต้องบอกใครว่ามันมีความสุขแต่มันสัมผัสได้เองเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความสุขแบบพี่นัตตี้ก็อยากให้คุณลองเปิดใจเนาะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์มากทรัพย์น้อยแต่ให้เราตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่เราจะให้ว่าทานนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐทีนี้มาเรื่องของสมาธิบ้างเห็นบอกว่าเรื่องราวของสมาธิเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการแก้ปัญหาต่างๆนานาในชีวิตของพี่นัตตี้ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่านัดเนี่ยไป คือเราตั้งแต่สมัยเรียนเนาะสมัยทำงาน ทำงานแล้วเนี่ยก็จะตอนนั้นจากตอนนั้นเป็นตัวแทนขายยาเนาะเป็น retail ยาแล้วพอขึ้นเป็นหัวหน้าปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีพาเราไป train เนาะแบบคอร์สแพงๆอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นนัทเป็นคนชอบศึกษาค่ะชอบเขาเรียกว่าเวลามีคอร์สอะไรดีๆก็จะไปอบรมก็คือไปมาหมดแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนัก motivator ระดับโลกนะคะที่ดังๆไป
อืม
train ถึงสิงคโปร์อเมริกาอะไรเงี้ยจ่ายคอร์สเป็นแสนแต่สุดท้ายเนี่ย
อืม
มันสู้คำสอนพระเจ้าไม่ได้เลยสุดท้ายมัน
อืม
นัดคือ พอบางทีเราไปฟังปุ๊บอ้าวสิ่งที่จะทำให้สำเร็จไปมาพอมาดูอ้าวมันคืออิทธิบาทสี่นี่นะ
อืม
passion ก็คือฉันทะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหเราเสียตังค์ไป training ระดับโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เอาคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเอามาสอนเอามา
อืม
train เราเนาะ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันแก้ด้วยสมาธิ อย่างเขายุคนี้เขาบอกว่าเราจะต้องมี มันจะต้องมี EQ เนาะ IQ อย่างเดียวไม่ได้ต้องมี
ค่ะ
EQ ต้องมี LQ ด้วยซ้ำตอนนี้ก็คือ
อืม
love เนาะ L คือ love แล้ว EQ เนี่ยมัน ที่นัทประสบการณ์นัทเองเนี่ยแก้ได้ด้วยสมาธิจริงๆ
อืม
เวลาเราใจร้อนเวลาเราทุกข์เวลาเราท้อ สมาธิอย่างเดียวเลยเป็นตัวที่ช่วยเรา หรือว่าเวลาเรามีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรามีปัญหากับ คนอื่นเนี่ย จะไม่เข้าใจกันเนี่ย เราก็จะเอาใจออกนอกตัวเนาะเราก็ไปเพ่งโทษเขามองว่าเขาผิด
ค่ะ อา
แต่พอเรานั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตัวเราเองเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย จริงๆตัวเราก็ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือสมาธิอย่างเดียวเลยนะว่าไอ้ key success factor เนี่ยคือสมาธิ เพราะนั้นเนี่ย
อืม
คือเราตกผลึกเลยว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นที่สุดแล้วอะค่ะเป็นสุดยอดแล้วเราไม่ต้องไป
อืม
training ไปหาคอร์สไปหาโค้ชที่ไหนแล้วพระพุทธองค์เนี่ยเป็น super coach เลย
อืม เป็น โค้ช life coach ที่ดีที่สุดเพราะว่า
ใช่เป็น life coach ที่ดีที่สุด
คำสอนของพระพุทธองค์นี่เป็นอกาลิโกเนาะก็คือไม่จำกัด่ด้วยกาลเวลาแล้วก็ไม่มีเอาด้วยไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนำมาใช้ได้ตลอดเลย
ใช ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะทีนี้ต้องมาถามถึงเรื่องของว่าพี่นัทเนี่ยได้มีโอกาสเข้าวัดตั้งแต่5ขวบอย่างที่บอกนะคะแล้วก็มาวัดอยู่ตลอดอย่างสม่ำเสมอรักในการทำทานเป็นอย่างยิ่งมาถึงตอนนี้ค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่นัทบ้างคะ
ค่ะ โอ้คำนี้ต้องบอกว่า คือด้วยความที่นัดมาวัดตั้งแต่เด็กเนาะ สิ่งที่คือ ต้องบอกว่า เดี๋ยวนะเล่าเรื่องของคุณแม่นิดนึงนะคะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะจำได้แม่นเลยตอนนั้นเนี่ย คุณแม่ก็ป่วยแล้วสะโพกหักแล้วก็เดินไม่ได้แต่ตอนนั้นคุณพ่อก็ป่วยคุณพ่อเป็นโรคสมองนอนติดเตียงเนาะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยจะทำหน้าที่ขนาดท่านป่วยเนาะท่านเดินไม่ได้แต่ว่าท่านก็จะลุกแล้วก็มาจับไอ้ตรงขอบเตียงเหล็กของคุณพ่อเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์ส
อืม
ดูแลคุณพ่อค่ะ วันนั้นนัดเปิดรายการหนึ่งเป็นรายการที่แบบเหมือนคุณหญิงคุณนายอะเขามาร่วมงานเลี้ยงเขาก็จะแต่งตัวดีแบบ สวยงามอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาหารอย่างดี
ค่ะ
คุณแม่ก็หันมาพูดกับนัดว่าลูกรู้ไหม พวกเราอะครอบครัวเราอะโชคดีกว่าคุณหญิงคุณนายที่อยู่ในทีวีอีกเพราะเราอะได้มาเจอวัดพระธรรมกายได้มาเจอหลวงพ่อ
อืม
เราได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ โหนัดฟังคำนี้แล้วแบบโหมันใช่เลย คือต้องบอกว่า วัดเนี่ย คือมีบุญคุณ หลวงพ่อคุณยายเนี่ยมีบุญคุณกับนัดซึ่ง คือรู้สึกว่ามันตอบแทนชาตินี้มันตอบแทนท่านไม่หมดอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าที่เราเป็นคนดีทุกวันนี้ แล้วคุณแม่เราที่ได้ไปดีเนาะได้กลับสู่ดุสิตคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เพราะว่าเรามาเจอ หลวงพ่อเจอคุณยาย แล้วก็สิ่งต่างๆที่ได้รับเนี่ยต้องบอกว่า เหมือนหลวงพี่รูปหนึ่งท่านเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเราเห็น ถ้าเรา เห็นนานๆเราเจอคนหนึ่งสักทีหนึ่งว่าเดือนหนึ่งเราเจอเขาทีหนึ่งปีนึงเราเจอเขาครั้งหนึ่งเนี่ย นิสัยเนี่ยเราไม่รู้จริงๆหรอกมันหลอกกันได้เนาะ
อืม
แต่ว่านี่เราเจอนะเจอหลวงพ่อทุกอาทิตย์บางทีวันธรรมดานั้นก็มาวัดเนาะแล้วนะเจอมา40กว่าปีอ่ะ คือเห็นท่านเป็นอย่างนี้มาตลอดท่านมีความเสียสละมีความเมตตา
อืม
เนาะแล้วก็มีความสม่ำเสมอ ในการที่จะทำให้ลูกๆเนี่ยพ้นทุกข์แล้วก็ได้เจอความสุขที่แท้จริงได้พร่ำสอน คือพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าเป็นเราเนี่ยพูดเรื่องเดิมๆเนี่ยอย่าว่าจะเป็นท่านพูดเป็นหมื่นครั้งแล้วมั้งเราพูด5ครั้ง10ครั้งทีเราก็เบื่อแล้วแต่ท่านน่ะ
อืม
สอนเดิมๆจนพยายามทุกวิถีทางซึ่งจริงๆตัวท่านเองเนี่ย ท่าน เขาเรียกว่าท่านค้นพบความสุขขนาดนี้ค้นพบสิ่งดีๆท่านไม่จำเป็นต้องมาสอนเราก็ได้
อืม
แต่นี่ท่านเสียสละทุกสิ่งอย่างขนาดท่านป่วยอ่ะ
อืม
ท่านก็ยัง เสียสละมาสอนเรา ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่น่าสัมผัสได้ก็คือว่า คำสอนเนี่ยคำสอนหรือสิ่งที่หลวงพ่อ ให้เราทำทุกอย่างเนี่ยมันเป็นบุญหมดเลย
อืม
อย่างยกตัวอย่างอย่างเรื่อง อย่างเรื่องธรรมจักรเนี่ย ตอนแรกนะสงสัยเมื่อกี้นัทบอกว่านัทเป็นคนที่มีคำถามตลอดเนอะ
<chuckles> ค่ะ
จะเริ่มจากคำว่าทำไมตั้งแต่เด็กเนี่ยนัทสงสัยว่าทำไมหลวงพ่อต้องให้สวดธรรมจักรแล้วให้ไปสวดเยอะๆสวดต้องเป็นล้านครั้งอะไรเงี้ยตอนที่หลวงพ่อมีดำริให้สวดธรรมจักรเนี่ย
อืม ค่ะ
นัทก็ไปค้นเลยเนาะว่า ธรรมจักรเนี่ย มีความสำคัญยังไงปรากฏว่าพอนัทไปเจอเนี่ยโหนัท รู้สึกว่าโห คือเราโชคดีมากที่เราได้สวดธรรมจักรเพราะว่าธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยอยู่ในมรรคมีองค์8หมดเลย
อืม
นะคะคือเราอาจจะไม่รู้พระไตรปิฎกเราอาจจะอ่านบาลีไม่ออกแต่ถ้าเกิดเราสวดธรรมจักรแล้วเราเอามรรค8เนี่ย เอาไปใช้เนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนาะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาอะไรเงี้ยเอาไปใช้จน แล้วเราก็เข้าใจนะเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ย มัน cover มันครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
อย่างเรื่องของความกตัญญูเนี่ยที่นัดมีเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เรารู้หลักหนึ่งในสัมมาทิฏฐิเนาะเพราะ
ค่ะ
อยู่สองข้อคือบิดามารดาเนี่ยมีพระคุณกับเราจริงๆเนี่ย
อืม
ซึ่งก็อยู่ในมรรคแปดคือพอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราก็ พอเรารู้ว่าท่านมีพระคุณต่อเราเราก็อยากจะกตเวทีตอบแทนท่าน คือธรรมะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในธรรมจักรหมดเลยนะคะแล้วก็ คือต้องบอกว่า เราโชคดีมากเพราะว่าที่ท่านให้สวดเนี่ย พอนัดเข้าใจพอนัดแบบศึกษาอ่านเนาะอ่านทั้งฟังแล้วก็อยากหาข้อมูลพอเข้าใจปุ๊บเนี่ย เราก็ อยากจะสวดเนาะแล้วก็
อืม
ทำให้รู้ว่าโหเราโชคดี อย่างที่พระท่านเทศน์เนาะคะว่า สิ่งที่ยากเนี่ยมันมีอยู่สี่อย่างเนาะ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะที่เป็นภาษาบาลีที่บอกว่ากิจโฉมนุสปฏิลาโภกิจฉังมัจจานะชีวิตตังแล้วก็ กิจฉังธรรมสัทธรรมสวนัง กิจโฉ พุทธานามุปปาโทอ่ะตรงนี้ความยากสี่อย่างเนี่ยหมายถึงว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยาก
ค่ะ
การดำรงตนเป็นคือการอยู่เป็นมนุษย์ก็ยาก แล้วก็แถมข้อที่3ก็คือการได้มาฟังธรรมะเนี่ย
ฟังธรรม
ยากอันที่4คือการเกิดขึ้นพระพุทธเจ้ายาก
ยาก
แล้วในยุคนี้นะจะบอกว่ามันเป็นยุคโควิด
อืม
คือเราจะเข้าใจเลยว่าคำว่าอยู่ยากเนี่ยข้อที่2เนี่ยการดำรงตนเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ยากมันยากจริงๆแล้วพอเราสวดธรรมจักรอะค่ะเรา
มันยากจริงๆในยุคนี้
คือเราบางทีเราก็ท่องไปเนาะบางทีเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่า เรารู้เลยว่าเฮ้ยทุกข์จากการพลัดพรากในยุคนี้ ที่เราบอกว่าอเปหิ ปิเยหิวิปโยโคทุกโขก็คือการพลัดพรากจากบุคคลที่เรารักเนี่ยอย่างโควิดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นการพลัดพรากแบบเฉียบพลัน
ค่ะ
คิดดูว่าบางคนเนี่ยเป็นปุ๊บ3 วันเนี่ยตายแล้วเราไปเยี่ยมไม่ได้อย่างอยู่ ICU ปุ๊บเนี่ยเขาต้องอยู่คนเดียว
อืม
แม้กระทั่งหมอพยาบาลก็ต้องใส่ชุด ต้องตายอย่างแบบต้องไปอย่างทรมานเนาะต้องใส่ช่วยหายใจต้องนอนคว่ำอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเรารู้เลยว่า คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสเนี่ย เราไม่คิดว่ายุคโรคระบาดเนี่ยจะมาเกิดในเราจะมาเกิดในยุคนี้ใช่
มันจะเกิดขึ้น อ๋อพี่นัทคะตอนนี้เวลาใกล้
อ๋อค่ะ
จะหมดแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะคะว่าพี่นัทเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นแล้วก็เข้าใจธรรมะเริ่มต้นจากทานศีลภาวนาและเข้มข้นขึ้นด้วยการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็เป็น
ใช่ ค่ะ
คนที่ดีในสังคมเป็นลูกกตัญญูของพ่อแม่วันนี้นะคะขอบคุณพี่นัตตี้มากๆเลยที่มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราได้ฟังเรื่องราวดีๆของพี่นัทแล้วก็ปลื้มใจนะคะก็ลาพี่นัทก่อนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องราวดีๆนะคะได้แง่คิดเรื่องอะไรเรานำไปปรับใช้ชีวิตเราก็จะมีความสุขแบบ Zoom Idol ค่ะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ